จะมีแบบเนี้ยก็คือจะเป็น วันนี้เป็นวันพระนะครับเขาก็จะมีแบบนี้ อือฮึ
อะไรให้เราเอามาซะ มันไปเสียมือยังยังบอกว่าจะกินแล้ว
นะครับดูปลาอีดเป็นเป็น
มีดมีด อ้าวบ่ได้กินมันทุกคนนะ
เนี่ย
ถ้าว่าให้หมูโตกินห้ากิน
อย่างงามเลยครับ
เออตัวยังพี่ตัวหากินไหม
โลละสี่ร้อยบาท
ตัวยังพี่ตัวหากินไหมเด้อ
ยายเอามาแก้ว
เฮ้ยต้นมันคือต้นหยังบ้านนี้มันคือต้น บ้านเจ้ามีบ้าน บ่เลยแก้วมาว่าคือกันกับ
เนี่ย
ยายเพิ่นบ่ได้โทรบอกกันแต่เช้าบ่
อืม
ฮะ
บ่ได้โทรบอกกันแต่เช้าบ่จะว่า
บอ
เออ
บอกแต่เมื่อคืนนี้
แต่มันคืนว่าตอน
อะไรเหรอ
ตอนเทศจะบอกว่าจะมาเบิ้งเหรอ
เออ
เอา
ว่า
เออ
ก็รอแต่โทรอยู่บ่เห็นโทรจักเทื่อ
อืม
เราฟังสายอยู่
หนึ่งบักสาลี
มาให้ในตอนนึง
สิโทรจังได้ย้ายบ่ทันบ่ทันเฮาเวลาโทรฟ้าวฟ้าว
อืม
แหนบสาลี
แบบสาลี เราได้เบิ่งเลยวิธีทำ
เราคนสี่มือเนาะ
อืม ต้องมาคนนี้จังถือคายดิ
นี่กับข้าวกินระหว่างทางครับ
เออ
ปิ้งไก่เสร็จปลาแดก
อืม ปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
อืม
ทาปลาแดกทาปลาร้า
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
อืมนี่อย่างเฮ้ยน้ำสั่ง
ไม่ได้ทาปลาแดกแล้วก็ใส่พริกป่น
น้ำซัก
เอามาอีกนี่
โอ้
ยังดำมาอีกแล้วไม่ได้ใส่รุ่น
มันมีต้มไก่นะครับ
เอาไว้ทั้งนานเลยล่ะ
ต้มไก่จากบ้านนู้น
ตั้งแล้ว
มา
ยังดำ
กินไก่ใส่ปลาแดก
อืมปิ้งไก่ใส่ปลาแดก
ปิ้งไก่ทาปลาแดก
บ้านเฮาบ่มี
เฮ้ย คือใส่หยังคือเป็นตะกิน
โอ้ลูกน้อง
ใส่เห็ดกระตันใส่เส้นร่อนอันนั้นน่ะ
โอ้
ลูกน้องมาเพียบเลย
เฮ็ดต่างๆเว้ย
อืม
อาจารย์
อืม
เอาให้ยิบโตเอา
เอาตัวนั้น
เอาตัวนี้พัดเป็นใจเขียว
จากเลี้ยวเนี่ยเดียวเนี่ย
แม่นวะ มาแล้วตัวนี้
นี่แหละนี่
อ่ะ
นี่คือแหนบบักซาลีกำลังต้มครับส่วนใหญ่ก็จะใช้นี่แหละ เตาฟืนมันร้อนดีนะ
บ่เปิดแล้ว
เปิดให้เบิ่ง
ป้ามันคงไม่แห้งเลย
นี่ยังไม่ร้อน
ยังไม่ร้อนยังกำลังขึ้น
เดี๋ยวก่อน
ไอเดียวใต้ตอนตอนมันกำลังร้อนนี่ไหม พักได้
เดี๋ยวฟ้า
นี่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 เอา
คนมาเฮ็ดช่วยบอกว่า
มันจะบอกให้มันขึ้น
เฮ็ดก่อนเนาะ
เออ
เออ
ใต้ตอนนี้งามนะ
หัวเขาใส่ใส่จริงๆกับ
เออ
นี่ครับต้มไก่อ๋อน้ำสดนี่
ตัวนี้สดต่างหากตัวนี้ก็จิ้ม
อืม
ย่างไผ่บุไก่ปะ
บอกกัน
นี่
เปิดไฟตัวเครื่องกลาง
อ๋อแล้วก็จะมีน้ำจิ้มเหรอนี่
ไอ้หนิงให้เขากินก่อนหนิง หนิง อ่าเอาเส้นเนื้อไก่
แกบอกให้เลี้ยงหมาก่อน เบิ่ง
ไก่ตามใส่เลือดหวายเดี๋ยวมาได้ดู
<laughs> นี่ครับ ฟ้า
น่าอร่อย
อืม ไก่ย่างปลาแดกนะครับนี่ พอ กลับไปกินที่บ้านเฮา อืมน้องโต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 เราไปไหนล่ะมาเต้อย่านะมันถึงนะมันถึงนะ อย่าปล่อยมันนะ
เวลาจุงจุงปาเต้ไปเอานี่นี่มาถ่ายรูปโซ่ไว้
อืม
บอกแปะไปลงแห้งใส่
นี่รับเสร็จแล้ว
แพ้พี่มาเดียวถ่ายรูปให้ก็ลงมา
เฮ้ยแกมีเมื่อนะมันเนาะ
พอบักซาลี่ นี่
มันว่าหันเมื่อมาแล้วปีใหม่วะ
บักหลาย
ไก่ปิ้งกันท่าแล้ว ม้วนไปเดียว ได้ไหนปะดอนตลกมา
สลบไกลละถ่ายลง มาเอารถด้วย
เช้านี้เรา มาเลาะที่ตลาดเก่าปากซันนะครับนี่ ตอนนี้ก็จะมีไส้อั่วไส้กรอกอยู่นู้นครับแล้วทีที่เห็นนะครับตอนเนี้ย เนี่ยเขาจะมีแบบเนี้ยก็คือจะเป็น วันนี้เป็นวันพระนะครับเขาก็จะมีแบบนี้ นี่ แล้วก็จะมีขนมเจ้านี้นะครับอร่อย ผมมากินประจำ ตลาดเก่าปากซันนะครับ อ๋อ
เอาไว้ของเราอันนึงเลยเอาให้เมียมัน เอาอย่างเนาะปลาใหญ่ไก่
โอ้ ยังกินบ่หมด
ตัวไก่ดิ เอาให้เมียมันตัวนึง แม่ซื้อเก็บมา
มีมีแต่ปลาวันนี้มีแต่ปลาขะแยง
ป้าซื้อยังแม่เน็ตไปแล้วได้ละบ่ ใจ
มีแค่นี้แล้วก็มีดอกเท้า เดี๋ยวเราไปกินขนมร้านนั้นไหม นี่ขนมนี้ มักแซนดี นี่ ปลาขะแยงนะครับ
อันนี้อันสาวพัน โอ้ ขายจังว่าคักเนาะอาขาคักอันนี้ ใครจะมีอันบังเนาะ
กระพาบังอยู่เด้
เออก็ว่าม่วนแล้วก็ยังมัก
เกียดบ่มาว่ามื้อนี้โอ้
ก็ยังว่าม่วนตัวว่าหัวซื่อๆฮะ
อืมเกียดกับบ่มาเนาะ เกียดบ่มีแล้วอะ
เครียด เครียดบ่มี
ตัวเขียดอันก่อนมาได้เขียดเด้
สุดก่อนจะมาสุดก่อนนี่มีเครียดหลายซื้อนี่ขายหมดแล้ว
อืม
ยาแต่มันปิวแวะเด้อ
แล้วตัวนี้เท่าไหร่นี่ตัวนี้ใหญ่นี่
โลละโลละแสน
โลละแสนแสน ร้อยห้าสิบบาท
ยังสิเอาครึ่งนึงก็ได้
อืมร้อยห้าสิบบาท
แพ้ให้สิผ้าให้
ร้อยห้าสิบบาทก็พอแพงนะครับโหรถโคตรใหญ่เลย ปลาน้ำของหรือน้ำสั้นนี่
น้ำของ
มันคือมันคือปลาใน
มีลูกมีไข่ก็นี่
อืม
เบิ่งท้องมันอันนี้ห้าสิบพันห้าสิบพัน
เออ
อันนั้นสามพัน
ปลาดุกนา อืมปลาดุกปลานา นะเดี๋ยวกินขนมละ เอาแบบรวม
รวม
ครับ
เอาเท่าไหร่
ตอนเท่าไหร่
พันกีบ
เอาสิบพันก็ได้
อืม
สิบพันพอกินวะ
ไม่ผ่านหรอก <laughs> เอาไปบ้านบ้านบ้านเออเนี่ยมันจำได้เออสาวพันอืม
เราเคยกิน มา มาเธอก้อนแล้วก็เคยมา เอาปนกันเลยนะ
ครับเอารวมกันเดี๋ยวเบิ้งกันไม่ได้ น้อยได้หลายเขาบู พุทธเถาอยู่บ้านก็จะได้กิน
เอากันไปเสียจะมีวะ
บอมีใบเดียว
ฮะ
มีใบเดียว
แถมให้ เติมให้อยู่เด้อ
มัน
สาวพัน
ใช่ก็ได้
มันเป็นสีดาวอ่ะ ใบละแสนมันมี อาหารมื้อเช้าของเรานะครับ นี่ข้าวเปียกมันบอกมา มีร้านข้าวเปียกตรงนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีทุกวันพระเนาะ ไอ้ที่เนี่ย ตอนนี้เราพามาเลาะริมโขงนะครับ ฝั่งทางโน้น บึงกาฬเนาะ มีสะพานด้วย โอ้ แน่นอนปะ ต้องหาซื้อที่ในริมโขงเลยเนาะ ต่อไปอนาคตแบบ สะพานเสร็จ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านนะครับริมโขง แบบนี้ มีแต่ทรายวะ ห้ามเบิ่งใกล้ตรงนี้ เนี่ยโรงเรียนครับเพียบครับริมโขงโรงเรียนเยอะมาก ฝั่งทางโน้นนะครับ ประเทศไทยของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่นี่ บรรยากาศตอนเช้า เช้าวันที่ แปดเมษายน ปีสองพันยี่สิบสี่ก็มีปลาด้วยนะแถวนี้มีคนขายปลาด้วยนี่ ปลาน้ำปลาน้ำสัน เนี่ยอ๋อ นี่ก็จะเป็นร้านค้าครับ กลางคืนก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนี่ร้านเหล้าเห็นบ่ นี่ โอ้ยเดี๋ยวเขามาปิกนิกกันแต่เช้าโอ้ แน่นอนนะดู <laughs> โอ้ยสาว มาปิกนิก ตรงนี้โรงเรียน ร้านอาหารนะ เดี๋ยวถ้าสะพานเสร็จนะครับน่าจะแบบโอ้ทุกอย่างน่าจะแบบ คึกคืนรื่นเริงมากกว่านี้ เพราะเมื่อวานบอกว่าเห็นรถฝั่งบึงกาฬ ข้ามมานะแล้ววันก่อนนู้นรถก็มีที่เราไปเชียงขวางครับก็วิ่งสวนกันมีรถมาจากจังหวัดชลบุรีด้วยเหมือนกัน นี่อันนี้ ก็จะเป็นแม่น้ำซันแล้วนะครับ ก็จะไหลลงแม่น้ำโขงตรงนู้นนู่นตรงนู้นนะ ตรงนู้น